กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพ้อกับครูตั้ม สำมะปิคือเก่าเช่นเคยนะจ๊ะ มื้อนี้มาในเมนูป่นปลาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ข้อยก็ล้างตู้เย็นก็เห็นปลาอยู่ในตู้เย็นนะจ๊ะ ก็มาต้มป่นนะจ๊ะ บัดนี้ก็ตักพริกตักกระเทียมเอามาตำตำตำ จะหัวขวัญสากข้อยได้อพี่น้อง บัดนี้ก็แกะเนื้อปลาลงไปจ้ะ สากก็สู้ชีวิตคักพี่น้องเอ้ย จะข้อยเอาไปทุบมีดทุบอิหยังแหน่ ยามฟันหัวปลาหัวปูนะคะ ยามครัวปลานะจ๊ะ นี่ก็ตำตำตำให้เนื้อปลากับบักพริกเข้าให้กันให้ละเอียด แล้วก็ถิ่มหอมลงไปนะจ๊ะ บัดนี้มื้อนี้หอมเฮาก็ได้ดอกผักหอมเปรย์นะจ๊ะ เก็บมาจากหลังบ้านนะจ๊ะ ก็ตักน้ำปลาแดกต้มของเราลงไปนะจ๊ะ ใส่สากโคเล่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 ให้มันเข้ากัน คือแข็งดีเด้อพี่น้อง ตักน้ำใส่อีกจักหน่อยก่อน พอได้กินกับข้าวเจ้าแซ่บๆนะจ๊ะ บัดนี้เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยนะจ๊ะ ถ้วยมื้อนี้ก็เป็นถ้วยน้อยอ้อยเจาะนะจ๊ะ เหมาะกับใส่น้ำพริกนะจ๊ะ ขวดเอาให้เบิดเลยพี่น้องในครกนะจ๊ะ ฟังเสียงขวดครก โอ้ย ตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย สีสันเป็นตาแซ่บคักบ่พี่น้อง สีแดงซื่อๆเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยเผ็ดปานใดเด้อ บักพริกก็เลย ก็ตักใส่ บัดนี้ก็มามีทอดไข่กินเข้ากันดีปานหยังพี่น้อง กับข้าวเจ้ากับทอดไข่กับป่น พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ข้อยเบิดข้าวตั้งสองจานพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง